นี่
เพราะว่าคันสิบอกก็ยังบ่พังเพราะว่าบ่จักทีบเนาะ
คุณ
แล้วยังน้อย
บ่
ยังน้อยแฮงอีหลี
แม่นคำบ่คำใหญ่คำผู้นั้นแล้วใครอยู่
อ่า
พอดีมันนี่หั่นพอดีว่ามันยังยังให้แห้งข่อยนั่งอยู่สิบ่ฟาดสิหัว
อืม เดี๋ยว
อืม
ตีหัวเจ้าบ่
เออ
เราน้อยเฮ้ยเนาะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวาวี Channel อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้วาวีก็ไล่มาอยู่ที่หมู่บ้านนาน้อยอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าหมู่บ้านของนางสาวรจนาเพิ่นนั่นแหละเนาะ
เด้อ
สบายดี
สวัสดี
โดย
สบายดีเนาะ
สวัสดีโดยโดย
อ่าคนน้อยนุ่งเสื้ออะไรบัดนี้เนาะ
เอ้าลูกเสือก็เป็นแล้วคนน้อย
โดย
<laughs> นุ่งเสื้อได้เด้เพิ่นก็ใหญ่แล้ว
ยัง ยังถ้าได้ฮอดเดือนได้นี่
อืม
ยังอ่ะ
ยังเฮามาหาเพิ่นนี่ก็ทันฮอดเดือนใช่
อ๋อโดยโดย
กัดมันห้อง
ยังตัดผมบ่นี่นะ
ตัดผมใหม่
ตัด
เฮานี่แหละตัดให้
ตัดถึงได้นี่
หัวลายทำทายอยู่บัดนี้
เมื่อวานนี่
โอ้เมื่อเช้านี้เฮาเบิ่งหมดแล้วครับเพิ่นนอนอยู่พุ่นอ๋อ
แม่นแม่นแม่นหัวลายแล้วตัดผมแต่น้อยเนาะนมไอ้แถวมาส่งอันนั้นนม
นมชื่อเมื่อวานนี่แหละให้ผู้นั่นแหละผู้เอฟนั่นแหละ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนแล้ว
นมอีช่างสื่อ
นมแล้วแต่ชอยนั่นน่ะ
โอ้แต่ว่าใส่อันขวด
แม่นไอ
เอ้า ทีมงานเฮามาแต่หึงบ่ได้นี่
อ๋อบ่าวบอดไว้หมวกแน่บ่าวบอดเด้
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โอ้สบายดีเนาะ
สบายดีเด้อฮะ
โดยอ่ะสบายดี
เออสบาย
สบายดีเฮีย
อ่ะเอ้ย โดย
โหดอีหลีบ่าวบอดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตติดไมค์ก่อนเด้อ
กินข้าวเที่ยงข้าวหยังนะบ่นี่
กินละไอ
เดี๋ยว
เออ
อากาศเย็นแท้วันนี้ก็ฝนสิตกแท้นี่
ฝนสิตกอีกทีเด้
กินข้าวเที่ยงกับหยังอายเพิ่นน่ะ
กินกับไข่นั่นแหละ
ทอดไข่
ทอดไข่ไก่
ก็ แม่น
โหดได้น่ะได้กินทอดไข่ไก่เบาหลีก็เริ่มอยากเข้าอีกแล้วนี่
แซ่บ แซ่บบ่ทอดไข่
เชฟแล้ววะเราเฮาบ่เป็นกิน
เด้อ
เพิ่นยังเมียเพิ่นยังบ่กล้ากิน
อืม
ไข่คือว่านะผู้ผู้พิษกับพิษได้เรื่องกินแนวอยู่ในกินแม่ลูกน้อยนี่เนาะ
โดย
ว่าพื้น
ไอ้วางเพิ่นมาได้ใช้นี่ คือว่าใส่ชุดทำงานแท้
มาเฮ็ดเฮือนนี่แหละ
อืมโตเพิ่น
ปอกแกกๆน้ำเพื่อนนี่ดิ
พุ่นเดเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเป็นตะนางเลยชำหงสีตอนนี้
อ๋อ เจ้าเฮ็ดขั้นเด็กน้อยเพื่อย่านเด็กน้อยลูกเจ้าตกเนาะ
แม่นอ่ะ
ยันใหญ่ขึ้นมายันดื้อได้หน่อย
อ๋อ รอบคอบอหลีผู้เป็นพ่อเนาะ
กันไว้ แล้วก็สิมางเฮ็ดพัดลมเด้อ
โดย
แต่ว่าสิต่อชานลงต่ำๆอีกตัวหันสบาย
ลงนี่บ่
แขกมาแล้วนั่ง
อ๋อสิปลุกเกยลงอีก
อ๋อ
ออกไป
ออกไปเรื่อยๆเนาะ
เฮ็ดไว้บ่นั่งเด่น
เอาเล่นนั่งเล่นเค้กมาแล้วนั่งเศร้าเมื่อยก็พักผ่อน
บ่มีบ่นั่งเนาะแม่นนั่นแหละ
เสียดายแต่บ่มีห่มไม้
เฮ็ดชาติจังซี่ก็
อ่าเข้าตาอยู่
ยามมีงานมีหยังกินเหล้ายังเขากิน
อืม
ตั้งไว้
โคตรอหลีเนาะ
คิดเนาะคิดเนาะ
มันมีเครื่องมือมีตะปูครบลายเลยบ่ยากเลย ไอ้ซื้อมาให้เป็นโลสองโลเลย
มี ตะปูมีเครื่องมือ
โดยเพราะว่าตอนนั้นผู้มีเครื่องมือนี่แหละจึงบ่เฮ็ด
เออ ผ้านี่ของไผใช่ตัวนี้
อันนี้ก็พาอีแม่นี่ยังบ่ได้ช่องช่องไปเลยสองด้วงเลย
โอ บ่บ่ได้ไปลาวเด้อบ่เจ้าว่าสิไปลาวผ้ามื้อ
คักดีผ้ากันเนาะ
โอ้ยสั่งเพิ่นบ่อยู่เฮือน
สร้างบ่อยู่เฮือน
ไปงานเลยเลยเดี๋ยวนี้ก็ไปงานเขางานดอง
อ๋อ
บ้านเมือง
ดาวผ้าบ่
มื้อนั้นก็ไปละปึบ
เพิ่นว่าสิ
นี่ก็มื้ออื่นก็งานดองอยู่นี่
เพิ่น
อืม
งานมื้ออื่นเลย
ไปละเพิ่นไปลาวผ้ามื้อน่ะผ้าเพิ่นฮัก บ่สร้างบ่อยู่สร้างตีบ่อยู่
บ่อยู่บ้านเลย
โอ้โดย
เจ้าน่ะ
จ่ายสดก็แปดสิบลาวก็แปดสิบแล้วว่ะ
โดย
ไปลาวเอาแล้วว่ะ
อ๋อ
ผ่อนไปได้แค่น่ะหรือบ่ได้ผ่อนบ่
แล้ว
วางก่อนเท่าไรไปดาวพระ
อือฮึ
จนเท่ามี บ่
แบบไปแล้วเอาผ้ามาใช้ก่อนเลยเนาะ
เออ ว่าง่ายเป็นเซ็นเอานะเนาะ
เช็นเอา
เช่น
บ้านนั้นนะ
เออเซ็นผ้า
มีเงินน่ะค่อยจ่ายทีหลังเนาะ
บ่แม่นพรแบบนั้นเนาะเซ็นผ้า
มีเทื่อได้มีเทื่อสิบเทื่อเช้าก็ให้ก็เอา
<laughs> อืม
อ๋อ
อืม
คนน้อยเนาะ
เอ้า
เราได้แต่ลูกผู้ชายพี่น้องเอ้ย
ลูกๆไปใส่เบิดตอนนี้
ไปยั่วผู้นั่นแหละไปเล่น
อ๋อยั่วพวกขี้ดื้อฮะ
แม่น
เด้อ
คือดื้อดีได้ผู้นั้นคำเราอยู่นี่ฮอดบ่ได้ถ่ายฮอดคลิป
เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
โอ้บอกว่าได้ถ่ายน้อยเดียวพอหาเนาะเบา
โดย โคตรอีหลี น้องเพิ่นน่ะ
นี่ก็สิตัดนี่ก็บ่มีผ้านี่เอาผ้าก็ยันหักอย่าก็ได้
อ๋อ
อืม
ใจเย็นๆก่อนถ้ามีก่อน
อ๋อจะว่าสิตัดมันหอมทางเขา
โดยนี่มันเลยไป
อ๋อ
มันกลายไปพุ่นน่ะ
ยังบ่ทันได้ตัดนะนี่ยังบ่ได้ตัดเลยนี่
โอ้สิซับอันนี้บ่ สิซับอันผ้ากระจาดนี่บ่
ชอบ ผักกระจาดนี่แหละฮักมันนั่น
มื้อนั้นก็ชับตัวนี้หั่นน่ะนั่นน่ะสับเจยลงอะจึงหักหั่นน่ะ
ครับ
ถวดโอ้ยว่าสิได้ผ้าบ่มีผ้าพัด ยืมผ้าเขาเขาบดจมไปชงก่อนเขานี่เอ้า
อ
อืมื
ม
<laughs> เขาเขามีผ้าใช้ <laughs> ช่างเพิ่นบ่อยู่เฮือนเลย จักไปทางไหนเลย
สร้างเพิ่นบ่อยู่เฮือน สร้างผู้ตีผ้านะบ่
โดย
โดยโดยก็ถือว่าขยันหมั่นเพียรสมควรได้ไอ้หวังนี่ตามที่เบาลิไปมาบางครอบครัวนี่ชื่อให้ยังคุโลคือเก่าเด้
พวกเสียมพวกหยังอะมีอยู่บ่พวกเสียมพวกหยัง
มีเท่าดวงเดียวนั่นแหละไอ้
เสียมชื่อเสียมหยังขุดนี่แหละ
แม่นน่ะเชียม
อ๋อ
ลกยานั่นแหละ
อ๋อ แม่นว่าเฮ็ดสวนพอกสวนผักแล้วบ่มีเสียมเนาะ
เฮ็ดสวนผักก็ต้องอันฝึกความแข็งแรงให้ลูกเพิ่มขึ้นอีกเนาะ
โอ้
หาบน้ำคนลำเลียงน้ำมาเด้มัน
โดย
แม่นไอ้
ไกล <laughs> ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าน้องเขาเก่งอยู่แล้ว เห็นกระเจ้าหาบแต่ละมื้อโอ้ตาสะอ่อนขึ้นสมัยตอนเฮาเด็กๆเนาะ
จักหน่อยบ้านเฮานั่นเขาฮ้องบ่จักฮอด
วิธีหาบ
หาบน้ำ
บ่จักแต่หาบยังบ่ได้ไล่ได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
ลูกเรานี่ก็ยังน้อยๆหนึ่งทางนี้หาบน้ำได้ได้ทางนี้
แล้วเราจะน่าได้หาบเป็นว่าแต่เจ้าบ่ได้มีคนน้อย
หาบคู่มือนั่นแหละ
อ๋อ คนไทยก็หาบ
ตอนมาตอนมาแรกๆไงหาบน้ำเพิ่นใช้ไปตักน้ำนี่จักอยู่บ่
บ่ฮู้จักแหละอ้าย
บ่จักได้เนาะ
หิวเอาหิวก็บ่ได้เต็มคุได้
หิ้วเอา เอ
น้อยๆนึงเฮาหิวนั่น
อ
แต่บ่จักตั้งน้ำตะกี้เนาะ
แต่ว่าอัน
นึ่งข้าวยังบ่เป็นเขาจนหัว
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมบ่าวโอลิ
พูดดิ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
อยู่น้ำไอ้วังพุ่น
ไม้บ่าวเวียงเด้
เอ้ย
เราบ่ติดได้เบาเวียงไม้เราดูด
อ๋อ
นั่นลูก
ให้แล้วลูกเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
ไกล
เฮือนใกล้ทางเนาะมันรถโยเสียงรถเสียงดัง
แม่น
ผ่านถนน
เพิ่นน้อยให้พี่น้องเอ้ย
เออ เพิ่นอยากกินจี้แม่มเพิ่น
เหงาแห้งคลิปติดเหลืองในท้ายแล้วสิลงไปแก้เบิ่งก่อน
อืม
เอากี่น้อย
อย่ามันกิบติดเหลืองเนาะบ่ได้ติดแดงเนาะ
โดย
กี่น้อยนะเพราะหันนั้น
เปิดหามเบิ่งบ่
เปิดทำให้เบิ่ง
<laughs> เออ
โอ้ย
บ่เป็นหยังแผนการว่าเฮ็ดเฮือนชาแล้วแบบนี้แล้วสิเฮ็ดสวนผักบ่บัดนี้
แม่นอ้าย
เฮ็ดส่วนนี้แล้วก่อน
อ๋อ
อันนี้ประมาณสองมือนะสามมือสองมือสามมือถ้ามีไม้นี่ประมาณ
สิเฮ็ด
อ๋อ
มือครึ่ง
หยังแถบได้บัดนี้
มันยากไม้นี่แหละ
ยังสิมีบ่อนไปเอาอยู่บ่ใหม่
ห้าเล่มห้า
ตอนบ่ายพูดเฮ็ดก่อนปงเป่งนี่ก่อนก่อน
เก็บเอานี่แหละ
อ๋อ
บ่อึดดอกไม้น่ะติบ่หาเก็บเอาแล้วบ่
หาเก็บเอาเลย
เออสำบายเนาะเพิ่นเฮ็ด
ก็ บ่ที่เขาปาดบ่หันบ่มีก็ไปบ่นี้
เออไปหาเก็บเอาหม้องเพิ่นปะ
เจ้า ได้ขอเขาก่อนอยู่บ่ไหมหรือว่าไปเก็บเอาโลด
บ่ก็ปาดทิ่มในกลางโคกจังหั้นนะ
เก็บ เขาปาดทิ่มแล้วได้อ้าย
เออแบบว่าเขาปาดแล้วเขาหนี
แต่ปีกเศษไม้เศษหยัง
เศษไม้
แม่น
ที่ว่าเขาบ่เอานะ
อะนะ
อ๋
เอาไปเอา
หม้องที่
อยันว่าเทื่อเขาป้าไว้ซื่อๆนะย่านแบบนี้นะ
หม้องที่เพิ่นผ่าเพิ่นเลื่อย
มันบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาจำใดจำหนึ่งเขาบ่ได้ทิ้ง
ได้ขอกันก่อนบ้านเฮาเนาะ
แม่
อืม
บ่ได้กอง
ทำตั้งแต่ปีกมัน
เอาแต่ไม้ลอยๆ
ได้
ส่วนใดเพิ่นนั่นเอาแต่ไม้ร้อยขายเนาะ
แม่น ตัวใดบ่งามก็เขาทิ่มเก็บเอา
ขายก็ส่วนหลายเขาเฮ็ดเฮือนเขาเองเขามีเครื่องมือ
โดย
นี่ขึ้นมาแล้วไก่นี่
คนในบ้านเฮานี่เขาเฮ็ดเองหมดเลย
เพื่อนนะ
ปาดเองเลื่อยเองคือเฮือนหมอนี่ดอนนี่ เฮือนลาดชายแหละนี่ก็ได้
อ๋อ เขามีเครื่องมือครบนี่เขาเฮ็ดเอง
แม่นาย
รถไถนับเราขายควายตอนนั้น
เขามี จักมีหยัง
อืม
ขายควายมีสามตัวซื้อจักรซื้อรถไถซื้อ
โอ
หยังเราปาด
้
ปาดไม้เฮ็ดเฮือนแล้วแล้วปาดไม้ขายแล้วซื้อเครื่องปั้นหั่นน่ะ
โอ
เราลงมือ้เองเลยเราเฮ็ดเองเราเป็นเด้ ปาดไม้พระชีพุ่นปาดขายเราซื้อไม้อ่อนไม้หยัง
ซื้อเครื่องปั้นข้าวน่ะบ่
อืมได้ฮอดเครื่องปั่นข้าวบัดนี้เนาะ
อืม
ก็ไปเลาะปั้นทางใดแถวๆ
ตับ
ปั่นข้าวนำหมู่บ้านนี่บ่
ทั่วหมดเราไป
บ้านเดียวกันนี้
อืม นี่แหละเลาะไปเรื่อยๆนะเนาะ
แม่นอ่ะ
หน้าผู้ใดอยากปั่นได้มานำเนาะ
ชุดลายก็ปาดขายเป็นคิวเบิดเดี๋ยวนี้ถ้ามีไม้ถ้ามีจักรนะ ไม้ก็หาซื้อเอาพระชี
อ๋อ
เขาปาดอยู่คู่มือเขา ขายอยู่คู่มือขายเป็นคิว
คำเว้าพื้นเว้าง่ายๆว่าคำมีอุปกรณ์นี้เฮ็ดไร่นะไผกันเนาะ บ่มีเครื่องมือ
เจ้าของก็ถ้ามีรถมีจักรนี่นะพอได้อยู่
เจ้าเป็นบ่
ปาดไม้ปาดตอกเลย รับตาปาดก็ได้เด้อ
โอ้
เคยปาด
ย
ดูเบิ่งนี่
เอาจนทีมงานอึ้ง
จักหมู่ปาดตะกี้
อึ้งเลย
เจ้าเคยไปปาดบ่
เคยปาดเคย
เอ
ปาด
อ
เล่นนะเครื่องจักรเครื่องมือเครื่อง
อยู่อาย
อ่
อะไร
อื
า
มาง
ม
อืม
เอาก็ได้จากติดมางมืดเอาไปปวบเอง
อืม
ว่าง่ายๆแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว
มางมืดเลยหกสลอกหกสลิกมางเป็นเล็กเศษ
อืม
แสดงว่าอ้ายเพิ่นนี่มีวิชาแก้
ประกอบเข้าให้เบิ่ง
แม่น
กล้าเติบเนาะ
อืม
เคยเป็นช่างมาก่อนได้นี่เนาะ
นะ เคยเฮ็ดเคย
อ่า
ระดับ
แปลงแล้ว
ระดับเราถือว่าเคย
เออ
แต่เฮาบ่มีนี่แหละ
ไปลงเต่าหลายมื้อ
เลย
ระดับนี้นะ
อืม
เคยลิ้นลิ้นแล้วตะกี้ เขาไปไทยกลับรอบสองอายเฮาค่าย
โอ้ เป็นจูดถ่านจูดหยังนี่
จากที่ติง
อืม
เจ้าบ่อยากเฮ็ดบ่
อ๋อ
เต่าทาน
แบบว่าเผาถ่านขายนี่นะ
เฮาบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดอยู่ก็พอคือมันควันบ่ออกเขาเฮ็ดแบบใด
อืม
เขาเอาขี้ดินช่างกองกองขึ้นคือมันบ่คุลง
อืม
เฮาก็งึดอยู่
อ๋อ
อืม
เจ้าบ่เคยเฮ็ดไปซั่น
หรือว่าเขาใส่เหล็กบ่หรือว่าคิด
เขาใช้เฟืองเด้
ใส่เฟืองเขาทอดฟืนมันก็ลุหมดเลย
บ่มันก็
บ่ได้
อ๋อมันแข็งนะบัดไฟไหม้
แข็งแข็งตัวเนาะ
อ่า
เฮาบ่เคยเฮ็ด
โดย
เฮาเฮ็ดอยู่น่ะเตาถ่านในห้องเลย
อืม
ก็เอาดินจี้กองกองไว้
เว้าง่ายๆก็งานถนัดของ
เท่าใด
อืม
ไผของมันเนาะ
โดย
อืม
เว้าเลขก็บ่เป็นคือกันเผาถ่าน
เขาว่าเขาผสมปูนน่ะถามบ่แม่นเอาดินเหนียว
มัน
ดินเหนียวเฮานี่แหละต้องนวดเข้ากันกับเฟือง
เจ้าเคยเฮ็ดบ่บ่เวียง
แม่นเคยเฮ็ด
เฮาบ่เคยเฮ็ด
อยู่
งานอาชีพเก่าข้อยเลยได้เฮ็ดถ่าน
ถ่าน
ถนัดได้ได้สิเอาสิเอาแบบไรติสองปีบ่คือสามปีลุ
เอ
แม่น
ไล่เบิด
อแซ่บดีม่วนนี่เนาะ โหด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 
อืมตัววีนี่สุดยอดเลยนี่
โอ้
เราเคยเราเคยเฮ็ด
ตัววี
ข้อยเคยเฮ็ดอยู่พอได้อยู่สำอบถ่านอบเตานี่ หากประกอบจักรจะจอกระติกนี่บ่เป็นเด้อเด้อข้อย
คันคนใจเย็นๆคนเคยเฮ็ดปกป้องเป้งๆเลยมันเป็นมันผู้ใดเล่นเครื่องอะไร
อืม เนาะ
คันคนใจร้อนเลยเศร้า
แม่นแหละ
เฮานี่มืดมือถือเปกจักหน่วยหนึ่งค่อยเฮ็ดค่อยไปผู้คนน่ะทิ่ม
อืม
ขาดเปก
ก็แพงเกือบได้จากหน่วยหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็สามสี่พัน
โอ้ยนั่น
สี่พันปลาย
เกือบห้าพันเนาะ
แม่น มาใส่คือว่านะคำบ่มีเนี่ยมันหยังมันก็ยากเบิดนะสิชื่อจักไปชื่อข้าวมากินอีก
ยาก
ยากอีก
ซื้อข้าวมากินดีกว่านะบ่ได้ก็เนาะ ไม่จะมีบ่จะอ้ายไม่ไม่อยู่นาอยู่นา
ไปไปมามา
พอได้ปาดนะนะสมมุติว่าได้จัก
ไม่อยู่หน้าพอได้อยู่ ไม่เฮ็ดเช้าหน้าเช้านี่พอได้
หน้าเช้า โอ้ก็ห่วงแล้วหน้าเช้าเนาะ
เขาถามขายถามชื่อเขาขายบ่เว้ยหมื่นสองหมื่นกูบ่ขายเท่าไรเขาบ่ขายขนาดดินนาหั่นตาพอใช้ให้ แสนน้อยๆดอกบ่ได้ดอกดินเขาบ่ขาย ทุกข์ยากก็ช่างมันดินเฮา
อืม
ปะไว้ในหกก็ช่างมันเฮา
อืม
อ๋อ
บ่มีก็อดเอา ถ้ามันถึกเลขถึกเบอร์พู้นแหละเฮาว่า
ถึกนั่นได้เลขบ่ได้ซื้ออยู่บ่
ลุ้นเอาคอยลุ้นไปเรื่อยๆเฮาว่า
หรือซื้อเลขอยู่บ่
ชื่อชื่ออยู่ได้ไอเธอชิบพันชาวพันหมด
อ่า
เคยลุ้นนี่ลุ้นบ่ถึกเลยเฮา
อ๋อ
ลุ้นเท่าใดก็เกลี้ยง ไปไปมาเงี้ยนักไปหาใหญ่ไข่มดแดงซื้อเลขบิดใช่ไหม บ่ซื้อบ่ออก
เสี่ย เสี่ยงโชคเบิ่งเทื่อถูกบ่
เลย
คือเราเฮานำเหล็ก
เราเฮานำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันบ่ออกเลขตัวนั้น
พึ่งนั่นน่ะ บ่ออกนำเหล็กพึ่งนะ
เราเฮาบ่มีเงินซื้อแล้วออกรถปุ๊บโลด
เมื่อวานนี้ออกเหล็กพึ่ง
คือเลขพึ่งมื้อนั้นโอ้ยว่าสิได้เป็นง่ายบ่มีเงินหั่น
อืม
<laughs> โอ้ยลุบๆๆ
หมดชาวพันเฮากันนะ
เบิดชาวพันบ่
บางเทื่อกระทึกเฮายามดำนาเฮาทึกไปเลย
ลูกอีตาเบือดหั่นถึก
ชามงวดชีงวด
พันหนึ่งต่อสี่ร้อยล้าน
มานี่เด้บ่มีโครงการเลขตัวใดบ่มานี่
ถึกเลขเลย
คนบ้านใด
บ่มี
บ้านเฮานี่ลูกอีตาเบือดพังหัน
อืม
ริมบ้านเฮือนเฮือนสองหลังเฮือนใหม่ฮะ
สมมุติว่านั่น มีคนมาขายบ่เลขจุมเจ้าไปซื้ออยู่ไส
มีล่ะเขามาเลาะขายรถจักร
บ่สั่งตลาด เขาเอามาขาย
เอ
เขาเอามาขายชามคันชีคัน
อ
เลขหกตัว
เนาะ
เลขหกตัว บ่ง่ายๆลอตเตอรี่แล้ว
หกโตก็มี
เออ
แม่น
เลขบีบแน่เนาะ
ในบ้านเฮานี่มีผู้หนึงถือ
หึ
เลขหกตัว
ถูกหยังถูกหกโตนะเบิดหกโตนั่นบ่
เราซื้อพันหนึ่ง
เออ
อืม
พันหนึ่งต่อสี่ร้อยล้านคือเราได้เฮือนสองหลังเลย
เออ
<laughs> เยอะเนาะได้สิ
คนตาพางได้เราเนี่ย
เออ
ได้สิ
ใบห้าร้อยใบยังนี่ให้เราจับเราฮู้หมดเลย
เอ
เออ
จะบ่ลอกก็ได้
อ เดี๋ยวจักเงิน
โอ้
แต่เราตาพาง
ดวงดีเนาะ
เออ
เราถูกเฮ็ดเรือนได้สองหลังติ เนาะโอ้ถือว่าดวงลาว
คันว่าตุคันตุวีถึงนี่จะไปชื่อหยังตุวี
โชคลาวดวงลาว
ฮะ จักแหล้วข้อยก็
เราถึกปีกายนี่เราถึก
เอามาซื้อ เบียร์สู่ไอ้น้องกินบ่
บ่กินนะเบียร์นี่มันเมา
คนหั่งด้วยรุ่นกับผู้ขึ้นถึก
อ่า
บุญไผบุญลาว
ไปไปมาเทวดาสงสารคนตาพางคนตาบอด
มันยังก็คือกันเฮาจะไป คิดน้ำหมู่บ่ได้เนาะเห็นหมู่
แม่น
แม่น
ได้แต่อยากได้มันบ่คือ
เลย แข่งหยังก็แข่งได้คือเพิ่นเว้าน่ะ
เนาะเพิ่นยังเว้าอยู่เนาะ
มาแล้วฮะอีกจะน้อยดื้ออีก
อ่า
อืมลูกเพิ่นก็
คันแนมบ่แข่งบุญแข่งวาสนา
กำลังสิมา
แม่น
เนาะ
<laughs> เนาะ
ส่งก็บ่ใช่อีกบัดนี้
แข่งบ่ได้
เอ้ยนั่นล่ะคลิปเพิ่นนี่ติดเรื่องยันส่งบ่ใช่นั่นแหละได้ลบคลิปเลย
ที่ตาพางดำนาก็บ่เป็นเรา ไถนาก็บ่เป็น เราบ่เห็นหู
อืม โดย
จะได้ปันเราสิรวยรวยบาดเดียว
ชื่อไปลองเบิ่งกันแหน่ชุมเจ้ากำลังเทื่อมาเนาะเทื่อพอได้แก้ไขว่าซั่นซะ
เทื่อถูกโชคหมานเด้บ่
เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆ
เนี่ยว่าสิชื่ออ่าดวงชื่อลายดีนี่ก็บ่มีดอก
แม่น
แม่นล่ะ
เทื่อละเล็กน้อย
ปีกายนี่เราถึกล้านล้านปลายเทื่อเช่นช่องเช่นเช่นช่องเช่นเรา
อืม
อืม
เฮาชื่อบ่ถึกเลยเฮาถึกชามงวดแล้วแล้ว
แล้วแต่ผู้หมานเนาะได้
แล้วแต่ผู้หมาน
เฮายังบ่ถึกจักเทื่อเนาะ
อย่าพาน้องขึ้นเด้อล่ะ
บ่ถือเทื่อข่อย
ซื้อในใจซื่อยังบ่ถึกเฮาเชิญจะไปซื้ออหลี
แม่นพี่น้อง
ฝันอยู่บ่ว่าซั่นเมื่อคืนนี่ฝันอยู่บ่
บริพันธ์ยังเฮา
ยันว่าชื่อนี่ชื่อน้ำฝันบ่คือว่าแนวใด
บ่
แม่นเฮาชื่อน้ำพันธ์นี่
เขาบ่เคยซื้อ
อ๋อโดย
คือแบบนี้แหละ
ลูกเพิ่นเนาะ
ๆลูกเพิ่น
ลูกเราดื้อ
อันนั้นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ลูกเพิ่นดื้อแน่
เพราะว่าคันสิบอกก็ยังบ่พังเพราะว่าบ่จักทีบเนาะ
ผู้นี้
แล้วยัง
บ่
ยังน้อยแฮงอีหลี
แม่นคำบ่คำใหญ่คำผู้นั้นแล้วใครอยู่
อ่า
พอดีมันนี่หั่นพอดีว่ามันยังยังให้แฮงข่อย
อืม เด้อ
อืม
นั่งอยู่สิบ่ฟาดสิหัว
อืม
ตีหัวเจ้าบ่
เออ
เราน้อยเฮ้ยเนาะบ่
เวลามันจะได้ยังบ่ได้
เด็กน้อย
ตีเราได้
ทิ่มบ่ได้สั่งกัน
เด็กน้อยเฮ็ดแนวใดก็คือเก่าหั้นแหละเพราะว่า
อืม
อ่า
คำสิตีก็ตีเจ็บเอาซื่อ
เจ็บ
เด็ก
แม่น
ละล่า
แบบนี้สิเออ
น้อยมันบ่จัก
แบบนี้เลยเฮาบ่ยากดอกบ่มันฟัง
เออ มันใหญ่แล้วได้
อันนี้บ่ฟังความ
ห้าหกปีแล้วใครแน่
บ่ตีได้คนน้อย
หาก็ได้สองปีบ่เพิ่น
บ่ ว่าคำตีก็ตีเจ็บไปซื่อหั้นแหละ
สามปีนี่
สามปีนี่
อืมสามปีเนาะ
ก็
แต่ว่าเราเว้าบ่ทันท่องบ่
ยังบ่ทันได้ของ
อ๋อ
เรียกก็มึนๆนั่นน่ะ
มาพี่กี้มานั่งอยู่พี่ตัวน่ะอ่ะสบายดีป้าลุงก่อนบ่ได้อัน
เจาะ
อ่ะสบายดีไว้ไว้ไว้
อ่ะ สบายดีอยู่
อ่ะสบายดีก็นี่
เว้าอยู่
ปะเด้อ
สบายดี
จ้าเออ
สบายดี
โอ้เอาไม้เฮ็ดปืน
แล้วมันสบายบ่
เอ
ติฮะ
อ
โอเค
อยากอายได้ผู้นี้เนาะ
ระวังเด้อเราบัด
บ่ค่อยมาใกล้บ่ค่อยมานะ
เราบัดมา
เกิดชับแตกแล้ว
มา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 
เอ้อ
อืม
เก็บไว้
เลี้ยงลูกหลายคนนี่แหละเนาะจังลำบากแน่น้อยหนึง
พี่น้องเอ้ย
ตะกี้ได้ยินแต่พ่อแม่เพิ่นเล่าเนาะ
เดี๋ยวนี้
เลย
ข้าวลูกหลายเพิ่นว่ะเฮายังน้อย
แม่น อืม
เสียงจักจั่นห้องนี่ไอ้หวังเคยไปติดมาขายบ่
บ่พุ่นละตีเบ้พุ่นล่ะ
เคยการอยู่อ่ะ
กำลังเริ่มห้องแล้วนี่เนาะ
อ่า
จันจันนี่
แม่นล่ะ
แม่เขาชวนบ่ฮะ
ลงไปไล่แบ้ไปบักอายนะ
มันไปเลย
แม่นพี่น้องเนาะ
ลงตีแบ
เออล่ะเดี๋ยวมันมาอืมอืมให้เบิ่งหั่นยิง
โยก
เอาไม่ไม่ไม่ค่อยมาเนี่ยไอ้
เออ
โอ้ยอมแล้วกันปกติเลย
แม่น
เนาะ
อ่ะถ่ายบ่ได้เนาะ
อ่าโอเคสบายดีเด้อ
อ่ะโอเคอ่ะสบายดีเนาะ
โดย
มีแต่ว่าชู้ไปก็ก่อนแล้วเนาะ
แม่
โอ้ย
เอา
สามลูกสาม
สบายดีอยู่เออ
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็เพียงส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าทางลูกทางเต้าเพิ่นมาก็หลายคนลูกเพิ่นก็ดื้อแหน่ยังน้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นบอกเพิ่นก็บ่บ่อยากรู้ปานใดเพิ่นยังบ่รู้จักภาษาชนเผ่าภาษาลาวเรานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่าเพิ่นก็เด็กน้อยบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่ได้เรียนหนังสือพี่น้องเอ้ยก็เป็นธรรมชาติของเด็กน้อยหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาวันนี้บ่าววีก็สิขอจบคลิปลงฝาก ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มานี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกันในคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ